When's it my turn? Wouldn't I love?
ก่อนจะเป็นฉากสะบัดผมสวยๆแบบนี้นะคะ ทุกคนรู้ไหมว่าต้องผ่านการถ่ายทำมากถึง ยี่สิบ เทคค่ะ เรียกว่าเป็นฉากที่ดึงมาจากแอนิเมชันต้นฉบับที่แบบหลายๆคนคือชอบฉากนี้มากในแอนิเมชันกับฉากที่แอเรียลเนี่ยเพิ่งมาเป็นคนน่ะทุกคนนึกออกปะเพิ่งแปลงร่าง จะเรียกว่าแปลงร่างก็ได้เพิ่งกำลังแบบว่าจากจากเงือกเนี่ยให้กลายมาเป็นมนุษย์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหายใจในน้ำรวมถึงการเปลี่ยนจากหางเนี่ยให้กลายเป็นมีขา และเธอก็ต้องรีบแบบว่าขึ้นมาจากน้ำเพื่อไปเอาอากาศหายใจค่ะทุกคน จนกลายเป็นฉากสะบัดผมแบบนี้นั่นเองค่ะเฮลลี่เบลลี่นะคะได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเธอนั้นเนี่ยต้องถ่ายทำเทคนี้เนี่ยยี่สิบ กว่ารอบเลยค่ะ เพื่อให้ภาพออกมาเป็นแอนิเมชันที่แบบว่าดูสมจริงมากที่สุดค่ะ แล้วพอผมของเธอนะคะ มันอยู่ในน้ำใช่ป่ะ มันก็จะเริ่มยิ่งหนัก คนผมยาวอะเวลาผมเปียกน้ำมันก็ยิ่งหนัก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  กว่าจะได้เทคที่ ยี่สิบ เป็นเทคที่ดีที่สุดค่ะ เรียกได้ว่าช็อตนี้เนี่ยอาจจะทำให้นักแสดงของเราหรือว่าเฮลลี่เบลลี่ของเราเนี่ยมีคอเคล็ดกันไปหลายทีเลยค่ะ และเพื่อนๆล่ะคะ ใครที่ดู The Little Mermaid ฉบับ Live Action แล้วชอบฉากนี้เหมือนกันหรือเปล่า ลองพิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันนะคะ